อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ผมเอดีเดอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเป็นนาคอสตัวตึงของผมเหมือนเดิมนะครับน้องๆเอออยากดูนาคอสให้พิวต้องดูช่องพี่น้องชาย <laughs> เวอร์ละโคตรขี้โม้นะครับ ต้องขออภัยนาคอสหรือ main นาคอสทั้งหลายด้วยนะครับผมที่ผมอาจจะต้องมาแย่งคนดูไปจากทุกคนนะครับน้องๆเออ <laughs> โหจัดเลยครับน้อง <laughs> โอเคครับผมก็ เข้าเรื่องแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาเล่นนาคอสนะเล่นกับเพื่อนนะครับผมวันนี้ผมกดมากับอ่าแวนนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนผมจะกลับค่ายแล้วนะครับผมเราก็ มาจัดให้เขาซะหน่อยแล้วกันนะเออจัดไป จัดไปครับมาเลยได้นะครับคิวเลนเขาไม่มี skill นี่ไม่มี ulti นะนี่ไงโอเคโอเคแจ๋ว คิกซี่ flick มายกสวยมากนะ นึกว่าคิกซี่จะไม่มาแล้วนะครับคือถ้าไม่มานี่ผมแบบโหโมโหเลยนะ <laughs> อยาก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 โอเคครับเดี๋ยวมาเวทฟ้าเขานะ คิวเลนเขาตายด้วยนะครับ เอาฟ้าเสร็จแล้วก็ไปเอาแดงต่อนะครับน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแท็กกลางก่อนดีกว่า เพื่อความรวยเพื่อความรวย ไม่ต้องรีบน้องๆนี่ ulti เคลียร์ไปเลยนะครับต้นเกมไม่ได้เล่นอะไรอยู่แล้วนะนาคอนนะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคคิกซี่มา นี่แหละกูตีโอเคครับคิกซี่ก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนเดิมครับผมตอนนี้ก็เราก็เล่นเป็นนาคอสสาย full damage เหมือนเดิมนะครับเราก็จะไม่ออกรองเท้าเหมือนเดิมตาม step นะ โอเคก็อาจจะเหมือนเดิมตลอดแหละเออแค่นั้นแหละ <laughs> เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เอ้ยสะอึก โอเคครับเราก็ฟาร์มแดงที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็รอมังกรให้เพื่อนนะครับ โซนโซนไปก่อนนะครับผมโอเค จัดไปตีเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับ ผมมาเด ซิกแซกซิกแซกผมเสียวคิวเลนชิบหายเลย กลัวมันจะ wind walk มาแล้วลัดอ่ามังกรนะทุกคนมันมีโอกาสทำได้นะเว้ย ถ้าแบบว่า เขามาทันนะเฮ้ยนี่ไงอีโอ้โห เวน กูเสียจริงไงมาดิโอ้ยถอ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 ย เอ้ย มาดิครับ ลุมลุม เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไปละน้องๆ โอ้ผมโดนลาดนะ เฮ้ยแม่งมาลาดมังกรแทนนะครับเพราะว่าผมลาดฟ้ามันมานะเดี๋ยวผมต้องรีบไปดูฟ้าตัวเองนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนเวทคืนนะ หลักๆของนาคอสก็คือเราต้อง save ฟ้าเราให้ดีๆนะครับผมถ้าเล่นไม่ได้ฟ้านี่คือแบบค่อนข้างเล่นยากเลยนะ เสียเวลาในการฟาร์มในการทำเลนทำ creep อะไร หมดเลยนะครับผม โอ้โหแล้วตอนนี้เอ้า offlane กูเป็นซาต้าเหรอ ก็ว่าอยู่นะครับ ว่าอยู่นะ <laughs> ว่าทำไมเออซาต้ามันไม่ไม่เดินลงมาล่างวะอ๋อ offlane เป็นซาต้าเหรออ๋อแล้วคิกซี่เป็นไอ้นี่นี่หว่า mage เอ้า แล้วกูจะไหวไหมนี่ โอเคตอนนี้มีอะไรให้ทำแล้วน้อง <laughs> ก็เราก็ต้องเล่นแบบพยายามดันบ้านแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ซาต้าเป็น offlane ด้วยครับ คือผมกับเพื่อนผมเป็นตัวดันบ้านนะง่ายๆนะคนใดคนหนึ่งตายนี่คือบ้านไม่แตกต่อให้ฝั่งตรงข้ามแม่งตายหมดห้าตัว แต่ถ้าแบบ ผมนาคอสกับแวนตายนี่คือไม่มีใครตีบ้านนะเออ กูก็งงว่ะ meta ไหนนี่ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรนะ เฮ้ยจังหวะนี้เราเล่นได้นะแต่ว่าเขามี trap ว่ะเขาเห็นผมนะ แม็กเปิดตาด้วยนะครับ แต่แม็กไม่มานะ จัดไป โอเคเฮ้ยผมว่าน่าจะได้เล่นนะ เอาได้เอาได้รอคลิปเข้านะครับ เฮ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนกูเปิดเพื่อนกูเปิดเกิน ก็มาดิ เอาแม่งให้สุดดิ ไปไหนแล้วจ๊ะน้องชายไปไหนแล้วน้องชายเอาน้องสาวนี่หว่ามันเป็นอลิสนะ เฮ้ย ตัวอะไรมาเปล่า เฮ้ยคิวเลนมา คิวเลนมาคิวเลนมาเห็นนะนี่ไง เฮ้ยอย่าทำกูเฮ้ยอุ้ย เกือบโดนซูมหัวนะครับ โอ้โหเกือบไปเกือบไปโอ้โห มึงยังมาแย่งกูเก็บอีกเนาะ โอเคถ้ามึงหิวให้กูกูจะไม่โกรธ โอเคแจ๋วเฮ้ยเอสุผมได้นะผมได้นะอย่างเงี้ย โอเคเอ้ยโอ้โหไม่รอดนะครับ โอ้ จบแล้วน้องๆโอเคต่อไปก็จะขึ้นเป็นโบเคนนะครับแต่ว่าเราจะเริ่มจากการขึ้นเจาะเกาะชิ้นเล็กมาก่อนนะแล้วก็จะออกเป็นโอมิอาร์มต่อเลยนะครับผมโอเคจัดไป ฟาร์มไปก่อนน้องๆ ulti เราก็ใช้ไปเลยนะอย่างที่ผมบอกนะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้ fight บ่อยนะถ้าเราได้ไป fight อะไรเงี้ยเราค่อยเก็บไปใช้นะครับเราก็ต้องอ่านเกมนิดนึงนะว่าเราจะทำอะไรนะครับผมถ้าเกิดเราอยากจะ fight เราก็ควรจะเก็บ ulti ไว้นะ เฮ้ยกลางไม่มีคนเคลียร์นะครับหวานเจี๊ยบครับ wave นี้บอกเลยนี่ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับ คือถ้าเราใช้ ulti เนี่ยเราเลือกที่จะกด ulti ไปแล้วเอ้าโอ้โหคิกซี่กูแตกนะครับโอ้โหแม็กมาด้วยนะจัดไปแล้วก็ รู้แล้วว่าต้องไปไหนนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ป่าแล้วก็จะไปแท็กกลางแล้วกันนะ ก็เออต่อนะครับ กับเรื่องของการ อ่าใช้ ulti หรือการฟาร์มนะครับผมคือเราต้องสังเกตตัวเองเราต้องมันอยู่ที่การเล่นนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณดูผมแล้วคุณจะต้องไปทำตามผมนะคือแบบ ถ้าคุณคิดว่าเออคุณจะไป gank อะคุณก็จะไม่ต้องใช้ ulti นะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะฟาร์มไปก่อนคุณก็ใช้ ulti เคลียร์ wave เคลียร์ creep อะไรไปนะมาดิน้องหวานเจี๊ยบนี่สายเก็บซาก ตายไปซะโอเคครับมังกรตัวนี้ต้องได้ละเฮ้ยฮิวให้กูหน่อยเพื่อน มึงต้องฮิวให้กูหน่อยนะจริงๆอะฮะ เฮ้ย ไม่ฮิวด้วยว่ะเอ้ยนี่มันใจแข็งดีว่ะ เออเออโอ้โหเหมือนได้ยินกูพูดนะแม่งเปิดทุกอย่างนะ <laughs> โอเคแจ๋วมากน้องๆจัดไปครับเฮ้ยป้อมนี้น่าจะได้นะน่าจะได้ยาวอยู่นะครับถ้าเขาไม่มากันนะ เป็นแวนด้วยนะครับ เพื่อนผมเป็นแวนกับอาเฮเลนนะแต่ผมมากับแค่แวนสองคนนะครับ ก็ถ้าเขาไม่มานี่น่าจะได้บ้านเลยนะเพราะว่าเรายืนโอ้โหยืนได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ combo นี้นะ จัดไป ก็เอาแม่งดิโอเค เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูซอยเพื่อนกูซอยโอ้โหอลิตายนะครับ item ใหม่แน่นอนนะครับตีไกลอย่างนี้นะโคตรคุ้มนะครับ item ใหม่เฮ้ย item ใหม่นี้แบบเหมาะกับพวกแบบวิป แวนเอ้ยมาเลย ไม่โดนไม่โดนไม่โดนงัดไม่โดนนะถอยก่อนเลยนะครับ เออ item ใหม่ carry นี่เหมาะกับวิปกับแวนมากเลยนะครับเป็นตัวละครที่แบบว่าระยะตีสั้นนะ ถ้าเราออกมานี่จะคุ้มมากนะครับตอนตอนนี้คือแวนแม่งก็โกงอยู่แล้วอะออก item ใหม่นี้ก็โกงเข้าไปอีกนะเออจัดไปเฮ้ยคิวเลนมานะ ผมก็จะฟาร์มจะเคลียร์ wave ไปเลยนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปทุกๆคลิปนะ แนวทางการเล่นการฟาร์มนะครับ เราก็ต้องเล่นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ Nakroth Nakroth คือเล่นต้องให้รวยนะหลักๆรวยก็เท่ากับแบกแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องแบบไปรีบเล่นมากในช่วงต้นเกมนะ ของก็รอได้นะครับผม คือ Nakroth มันเล่นได้ยันท้ายเกมอยู่แล้วนะแต่ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปว่า ฝั่งตรงข้ามมันก็เริ่มมี damage แล้วเราก็อาจจะโดนแรงขึ้นนะครับแต่ว่าตัวเราก็ยังแรงเหมือนเดิมนะเออเราแค่อาจจะต้องหาจังหวะในการเข้า fight มากขึ้นเท่านั้นเองนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้มาดูเป็นแนวทางการเล่นแล้วกันนะครับน้องๆเออจัดไป ชอบก็เล่นตามกันได้นะครับเป็นแนวทางเป็นสไตล์ไปนะครับผมโอเคเฮ้ยโอ้โหแม่งชนกูจริงว่ะนึกว่าจะมาแค่หน้าดักนี่ไง เฮ้ยไม่ใช่ดักโอเคได้มังกรที่เรียบร้อย มันนึกว่ามันจะมาแบบหลอกๆกันนะเมื่อกี้ แม่งเอากูจริงไง เวอร์ร้านน้องๆให้เลนกลางต้องกันได้ละโอ้โห mage สามตัวอย่างนี้ต้องกันได้แล้วล่ะบอกตรงเฮ้ยได้นะ มาเด นี่ไงโอ้โหปาดสองสยองขวัญ ไปไหนล่ะลิไปไหนแล้วเออ โอเค แจ๋ว อันนี้เราก็ไปทำบนต่อเลยนะทุกคน เราดู map เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีคนมาเคลียร์นะแต่ตอนนี้ผมต้องดันบ้านเป็นซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าทีมผมไม่มีตัวดันนะ แต่ทีมผมถ้าเล่นเป็นแบบ fight กันแบบ นัวห้าห้าอย่างเงี้ยน่าจะไหวน่าจะเก่งเลยนะครับเพราะว่าเราเป็น mage สามตัว แต่ถ้าไม่ได้นับเฮเลนก็เป็นสองตัวนะครับกับแวนตัวซอยนะแต่เฮเลนก็ combo กับแวนอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะโกงไปเลยนะ แต่ว่า ถ้าฝั่งนู้นเล่นดีๆก็เราก็ยากอยู่แหละเออ <laughs> มันก็แล้วแต่ใครพลาดนะ โอเคครับ แรงระดับนี้แล้วน้องๆอืม ก็ re-rank มากี่วันแล้วเนี่ยสองวันแล้วป่ะสามวัน เออผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ก็พยายามจะเล่นให้ทำคลิปให้ทันเพื่อนๆแล้วกันนะครับเพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะ จัดไป แล้วก็ฟาร์มไปนะเฮ้ย เอาเดลองเชิง มาเดครับ เอาไงล่ะ เอาเอากลับมาอีกก็แตกสิครับน้อง จริงๆถ้าเขาไม่กลับมาเมื่อกี้เขารอดแล้วนะผมไม่ตามด้วยนะ อุ้ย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  อันนี้สะดุ้งนะครับไม่ติดคีย์นะทุกคน โอเคแต่ผมได้ดาบคีย์แล้วแหละต่อไปก็ขึ้นคลิปเอ้ย เกือบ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  ต้องกด ulti เลยนะครับ ulti นี่ก็ ใช้ในสถานการณ์แบบว่าฝั่งตรงข้ามไล่เรามาได้นะ เพราะว่า ulti เรามันจะช่วยให้เราแบบอึดขึ้นนะครับจำไม่ได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะขี้เกียจอ่านไปอ่านเอาเองแล้วกันน้องๆเออ <laughs> ช่องพี่ไม่มีสาระหรอกครับมีแต่สาหร่ายนี่เลยรอคิวเรนนะมาเดอุ้ยสองพันเจ็ดนะครับ รูนเทพของพี่มันแรงอย่างนี้นี่เอง ถ้ามีดาบแดงนี่ทีเดียวแตกนะครับ บอกเลยหวานเจี๊ยบ <laughs> รูนเราก็เล่นเป็นรูนเดิมนะครับผม Rampage หก rate สี่นะ จะเป็นอัตราคีสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ความแรง critical เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะยี่สิบเอ็ดนะ ส่วนรูนสีม่วงเราก็ใส่เป็นดูดเลือดสิบเม็ดเลยนะครับ ตามสไตล์ของ Nakroth นะครับน้องๆโอเคอันนี้เราล่านะโอเคแม็กอยู่แม็กกลับไปแล้วนะ จัดไปทำตี dark เลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหเสียเวลาไปล่าแม็กตั้งนานครับ ตรงนี้ตี dark ไปนานละ โอเคครับ จัดไป ฟาร์มไปยาวๆน้องๆแต่จริงๆมันก็ จบเกมได้แล้วแหละ เอาจริงๆอะถ้าออกกันนะแต่ว่าค่อนข้างจะยากนิดนึงนะเพราะว่าผมมาสองคนนะครับ คุยกันสองคนแต่อีกสามคนก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะ โอเค อุ้ย dark patch นี้แม่งแบบเคลียร์เลนได้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าใครเสีย dark ช่วงท้ายเกมนี่ต่อให้ได้เปรียบนี่ก็แพ้ได้เลยนะ มาดิครับคิวเลน อย่าห้าวนะครับน้องๆ เฮ้ย ขอปาดสักทีอือหือไม่ติดคี โอ้ถ้าติดคีนี่น่าจะเห็นแบบครึ่งหลอดหรือหมดหลอดเลยนะครับผม เฮ้ยอันนี้มันแหลมว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะเราเคลียร์ wave ไปนะครับผม คือ ด้วยความที่มันเป็นซาต้า offlane ไงทุกคนเข้าใจป่ะมันไปแยกทำ wave ทำเลนก็ไม่ได้อะ หรือมันทำได้แต่มันอาจจะไม่ไปทำหรืออาจจะโดนแบบดักฆ่าได้ง่ายก็ไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราทำสองเลนก็ได้นะอย่างนี้แตกโอเคสวยได้ฤทธิ์นะโอ้โหแม็กมา เอาดิ ตามมาดิ แล้วกูเอาคืนโอ้โหโอเคคลิกที่สวยเลือดกูหมดหลอดเลยนะเมื่อกี้ถ้าผมตามแม็กไปแล้วแม็กแม่งแบบโดดข้ามหัวผมผมตายนะเอาจริง เฮ้ยจบเกมนะครับมี dark เข้าบ้านด้วยนะแล้วเป็นเฮเลนด้วย น่าจะจบเกมนะครับโอเคขอสักตัวหนึ่งก่อนจบ กูขอกูขอเพื่อน ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละพี่แจ็คจัดให้ นี่ไงพี่แจ็คจัดให้น้อง โอเค โอเคครับผมก็ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Nakroth ในซีซั่นปัจจุบันนะครับผม ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เก่งมากไม่ได้โหดหรือหวือหวามากกว่าเดิมนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ ทุกอย่างนะครับ โอเค แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเราก็ มองตามเกมนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างผมเล่น Nakroth เนี่ยช่วงต้นเกมผมแบบ อันตรง ulti หรือสกง skill ผมใช้ไปเลยนะ เพราะว่าผมไม่เน้น gank อยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนที่เล่นค่อนข้างจะชัวร์นิดนึงนะ อาจจะต้องมี item ก่อนนะครับ ถึงจะกล้าไปเล่นกล้าไปออไป gank เพื่อนอะไรมากนะ ถ้าเราไม่มี item เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบเล่นเลยนะครับผม คือไม่มีใครบังคับเราได้นะ แต่นอกจากแบบ เราเล่น Nakroth เนี่ยแล้วทีมไปโยนไปแจกเนี่ยเราค่อนข้างจะเล่นยากนะช่วงต้นเกมนะครับ Nakroth ต้องพยายามฟาร์มให้มีของก่อนนะ ถ้าได้ Soul Reaver มาเนี่ยผมไล่ gank แล้วนะครับ จะเริ่มเล่นง่ายนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามสำคัญมากเลยนะครับ จะครบพัน sub แล้วนะครับ น้องๆหนูๆเออ อย่าลืมไปกดกันนะครับผมก็คลิปหน้าจะเล่นตัวไหน รอติดตามชมได้เลยนะจ๊ะ จุ๊บๆ